แกดู โห
ฮัลโหลค่ะหนึ่ง
เออ
อยู่ไหนแล้วทำไมยังไม่ถึงอีก
เออเออ
ขอโทษทีค่ะ เขาลืมไปเลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ
เอา เอาละ
ไม่เป็นไร มันดึกแล้ว อยู่กับเพื่อนเถอะ
หน่อยอะ เก็บกับข้าวเลยเหรอ อ้าว เก็บตู้เย็นก่อน ตู้เย็นอยู่ข้างหลังอะพ่อ ตู้เย็นอยู่ข้างหลังเลยพ่อ พ่อ พ่อวีนเกินพ่ออารมณ์สูงเกินนะ พ่อใจเย็นๆก่อนได้ไหมวางแกงลงก่อนฮะวะ ตู้เย็นได้ ไมโครเวฟได้ เราโมโหแล้วเสียงเซ็งแบบเสียอารมณ์แล้ว ทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวก่อนดิเขาจะโทรกลับมาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเขาโทรกลับมาว่า เออกำลังไป อย่างเงี้ย แล้วไม่มีอะไรกินแล้วนะ ต้องซื้อเซเว่นอีกแล้ว มันไม่ได้แม่ โอ้ แต่เสียงราบเรียบมาก เหมือนไม่ได้โกรธเลย แต่ตึง ตึงตึงเฉยๆทิ้งเลยอ่ะแม
ขอโทษทีค่ะ เขาลืมไปเลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ
่ เอาไป
ไม่เป็นไร มันดึกแล้ว อยู่กับเพื่อนเถอะ
เสียงดูเหมือนไม่ไม่เป็นไรเนาะ แต่ ถังขยะรับจบ เฮ้ยเยอะกูเศร้าอะแต่แต่ตู้เย็นอยู่ตรงนู้นนะ อีกนิดเดียวถึงตู้เย็นนะบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็โทรมา อ่ะ รับไหมอะ ตึงจัด
ว่างไหม คุณหมอคนสวย
ใครอีกอะ
เลี้ยงข้าวเราหน่อย
อ้าว อะไรอีกอะแม่